Hi Hi สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวันคริสต์มาสที่โรงเรียนน้องซันเดย์นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ บรรยากาศก็คือเด็กๆ น่ารักมากเลย อันนี้น่าจะเป็นชั้นอนุบาลนะคะ แม่ก็ไปแอบดูน้องเอ่อร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้น้องซันเดย์จะจับรางวัลได้อะไรนะคะ ส่วนของน้องซันเดย์จะเป็นผ้าขนหนูผ้า ผ้าผืนเล็ก ๆ แล้วก็ตุ๊กตาตัวเล็ก ๆ นะคะ ในงบไม่เกิน เอ้ย งบไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ บาทนะคะ ของน้องซันเดย์ก็จะ เจ็ดสิบเก้า บาท เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจับได้อะไร นี่คือผลงานของเด็กๆนะคะ สวยไหมเอ่ย
ได้อะไรนะ ได้อะไรเอ่ย โอ้โห โอ้
มันได้
แกะยากจัง
ค่อยๆแกค่อยสิ
โอ้ my god ขนมเลห่อละยี่สิบอันนึง <laughs> เอากรรไกรไหมล่ะ
จบปิด เอียเอียเอีย
ชุดผู้หญิงบ่
แมน
โอ้ <laughs> เอาเอาเสื้อออกมา
เอาเสื้อมาสิ
เอาเสื้อออกมาก็บ่คิดว่าผู้ชายเขาสิจับได้เนี่ย
เอาไปฝากน้องจ๋าพอดีเลย
เอาให้จ้าจ๋า
โอเค
นี่ไม่ต้องเสียใจอ่ะดูนี่อ่ะ ไม่ต้องเสียใจนี่อะไรเนี่ย
เอาอะไรมาเซอร์ไพรส์ โอ้
อะไรเนี่ย
ขอบคุณบริษัทคาโตค่ะ
โอ้โหบริษัทคาโต
แจก เค เอฟ ซี ให้ลูกชาย
นี่คือมะม่วง